เอาละ นี่ครับมาดูเรือหางยาวหน่อยนึงฮะ กำลังจะเข้าเทียบท่าครับมาดูการเข้าเทียบท่าของเรือหางยาวที่เกาะราชาผม คันนี้น่าจะเป็นสี่สูบอะ มาดู มาแล้ว มาดูการเทียบท่าครับ นี่พอดีเป๊ะเลย
สีตัดกันใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเพื่อทำการรับรองเท้าก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ร้อนมาก แต่ว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงอะค่ะเท้าพองนะคะ เราเป็นห่วงสุขภาพ
นี่ดูเรือหางยาวอะ
อ้าว รีบลงและรีบหารองเท้าตัวเองเลยค่ะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นค่ะ
เป็นเครื่องเทอร์โบอันนี้ มาดูใกล้ๆฮะ โอ้นี่เป็นสามสูบก็สามสูบ เป็นเครื่องอีซูซูหรือเปล่าน่าก็เครื่องยนต์ผมว่ามันเท่าๆกับเครื่อง แมคโครโคมัตสุ พี ซี สามสิบเลยนะ รหัสเครื่อง อี แปดสิบสี่ หกปี เครื่องอะไรนี่ อ๋อยันยันมาเป็นเครื่องไม่แมคโครไหม อ๋อ สามสูบใช่ไหมพี่ เป็นสามสูบเทอร์โบอันนี้ดู โอเคไปแล้วครับ ดูใบพัดอะ สายมาก ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องรถแมคโครหรือเครื่องรถไถประมาณนั้นแหละครับ ถ้าใครมีพวกคูโบต้า สักประมาณ L แอล สามสิบหก นะฮะหรือว่าโคมัตสุ พี ซี สามสิบนี่เครื่องพอๆกันนะครับ โอเคให้ดูเพียงนี้แล้วกัน นี่น้ำใสมาก เรือไม่เยอะครับช่วงนี้เรือไม่เยอะเมื่อก่อนนี่โอ้โหเรือหางยาวเพียบอะ เอาละให้ดูเรือหางยาวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ